สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณภัทรกัญ อิ่มทรัพย์นะคะ ครูผู้สอนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนเลขสองตามรอยปะกันนะคะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนเลขสองตามรอยปะได้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ แบบฝึกเขียนเลขสองนะคะ แล้วก็ ปากกา เมจิกสีแดงนะคะ ผู้ปกครองหาสามารถหาอุปกรณ์ง่ายๆในบ้านเป็นกระดาษนะคะ แล้วผู้ปกครองก็เอามาเขียนเป็นรอยปะให้นักเรียนไว้ใช้นะคะ แล้วก็สีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ ขั้นตอนการฝึกนะคะ เลขสองนะคะ ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา ลากลงมาทางซ้าย แล้วขีดไปทางขวา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา ลากลงมา ทางซ้าย แล้วขีดไปทางขวา ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา ลากตรงลงมา จากซ้าย แล้วขีดไปทางขวา ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวาลากลงมาทางซ้าย แล้วขีดไปทางขวา ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา ลากตรงมา แล้วขีดไปทางขวา ไม่ยากเกินไปนะคะ ถ้าเด็กยังทำไม่ได้ ผู้ปกครองช่วยจับมือนักเรียนทำก่อนนะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ ผู้ปกครองควรเปลี่ยน เปลี่ยนสีนะคะ ถ้าเด็กทำได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีอื่น สีเหลือง สีเขียวอะไรเงี้ย แต่ละชั่วโมงแต่ละครั้งที่สอน นะคะ ประโยชน์ของการฝึกในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถเขียนเลขสองตามรอยปะได้ นักเรียนสามารถออกเสียงเลขได้นะคะ นักเรียนสามารถจดจำวิธีการเขียนตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะคะ และที่สำคัญผู้ปกครองอย่าลืมให้กำลังใจแก่บุตรหลานนะคะ เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจนะคะ เช่นการตบมือ การพูดชมเชย การให้ขนม การให้เล่นนะคะ ถ้าผู้ปกครองอยากให้บุตรหลานมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ผู้ปกครองควรฝึกลูกหลานอย่างสม่ำเสมอนะคะ วันนี้ครูอุ๋ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ